สวัสดีครับ พบกับเอ็มสายบุญนะครับ วันนี้มาพบกับเหรียญอีกหนึ่งรุ่นของปี 2564 ที่เป็นเหรียญสวยและค่อนข้างจะใหญ่อีกหนึ่งเหรียญกับเหรียญรุ่นนี้เลยครับ รุ่นนี้ครับรุ่นเพชรพญาธรครับ ปี 2564 นะครับ รายการรุ่นเนื้อจะเป็นกล่องสีดำและตัวนี้นี่เป็นรายการแจกนะครับ เดี๋ยวมีตัวอย่างให้ดูว่ารายการแจกเป็นอย่างไรนะครับ กล่องฝาใสนะครับ มาเดี๋ยวมาดูจากกับใบรายการรุ่นเนื้อกับรุ่นนี้ รุ่นนี้ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่สร้างไม่เยอะนะครับ ราคาจองตอนเปิดอยู่ประมาณ300 บาทเลยนะ ตอนที่จองราคาจองนะครับหนึ่งลังนี่ครับกับเพชรพญาธรนะครับ นี่ครับหนึ่งลังนะครับใบรายการอยู่ในลังแต่ผมไม่ได้มาเปิดนะครับ รุ่นนี้ <laughs> นี่ครับหนึ่งลังครับการันตี103 เหรียญครับเป็นเนื้อเงิน2 เหรียญครับหนึ่งลังการันตีเนื้อเงิน2 เหรียญเป็นเนื้อเงินหน้ากากทองคำ1 เหรียญ นะครับและเนื้อเงินลงยาฟ้าหน้าหลังอีก1 เหรียญละแถมยกลังก็เป็นเนื้อเงินเหมือนกันและเนื้ออัลปาก้านะครับ นี่นะครับ รายการลุ้นก็มีถึง28 รายการนะครับแต่ละเหรียญก็จะบอกว่ามีเนื้ออะไรบ้างนะครับนี่ครับก็จะมีเนื้อเงินหน้ากากทองคำ1เงินลงยาฟ้า1นวะหน้ากากเงิน4โอ้นวะจะเยอะนะครับแล้วก็เนื้ออัลปาก้า เนื้อฉนวนนะครับเนื้อทองทิพย์ลงยา7 สี7 สีก็7 วันวันละสีนะครับแล้วก็เนื้อทองทิพย์ซาตินหน้ากากอัลปาก้า นะครับเนื้อทองแดงลงยา7 สีเช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็มีเนื้อเนี่ยตามนี้นะครับเนื้อทองแดงลมดำลงยาจีวร4 เหรียญประมาณนี้แล้วก็มี 2K 3K นะครับ อย่างละแบคโลเนียมหน้ากากอัลปาก้าก็มีทองแดงทองทิพย์ซาตินอัลปาก้าซาตินปีกเครื่องบินลงยาสี7 วันก็มีเนื้อปีกเครื่องบินก็มีครับ รุ่นเพชรพญาธรเดี๋ยวมาดูเหรียญจริงกันเลยครับโชคดีว่ารุ่นนี้นะครับเหรียญจริงเนี่ยผมมีเหรียญตัวอย่างของเนื้อเงินหน้ากากทองคำเลยนะ โอ้โหนี่ครับไปเปิดรุ่นมารุ่นตอนนั้นเปิดละ400-500เหมือนกันนะพอดีได้เนื้อเงินหน้ากากทองคำนี่ครับ โอ้โห 100% นะ เป็นเหรียญแรกๆที่จมูกผมไม่บี้เนี่ย <laughs> อาจจะเก็บพระไม่ดีนี่ครับ เป็นเนื้อเงินลงยาแดงหน้ากากทองคำนะครับ นี่ครับโอ้โหอย่างสวยเลยนะ โอ้โหข้างล่างเป็นหลวงพ่อพัดข้างบนเป็นหลวงพ่อเดิมนะครับข้างบนเขียนว่าวัดห้วยด้วน ข้างล่างเขียนว่าพ.ศ. 2564นะครับด้านหลังก็นี่ครับเขียนว่าเพชรพญาธร นะครับเพชรพญาธรมียันต่างๆเนื้อเงินก็ตอกงองูด้านขวามือนะครับเห็นไหมครับ เนื้อเงินตอกงองูที่ขวามือนี่เนื้อเงินตอกงองูตรงนี้เป็นหน้าหลังลงยา masterpiece เลยนะหมายเลขโค้ดอยู่นี่24ครับแล้วก็ตอกเลขโค้ดตรงนี้อีก1 จุด นะครับด้านหลังก็เขียนชื่อรุ่นว่าเพชรพญาธร นะครับ สวยสดงดงามเหรียญยังหนาตึกเลยใหญ่ด้วยนะครับนี่คือเนื้อเงินหน้ากากทองคำนะครับต่อไปเป็นเนื้อ 3K ครับ เนื้อ 3K 1 ลังน่าจะมี4 เหรียญนะครับเนื้อ 3K พื้นเงินนะครับ3โอ้โห 3K พื้นเงิน เฮ้ย เดี๋ยวนะ โอ้โห เขาตอกทับซีนเลยเหรอ เฮ้ยตอกโคตรทับซีนเลยเหรอ โอ้โหจัดดูดิ356หรือว่าพระดวนกดเนี่ยโอ้โห โหจัดนะเนี่ยโอ้โหเป็นเนื้อ 3K พื้นเงินนะครับเดี๋ยวมาดูขนาดของเหรียญหน่อยผมนึกว่าเลขตอกซ้อนนี่ครับความกว้างอยู่ที่โอ้โหใหญ่เลยนะความกว้างอยู่ที่ประมาณ 3.8 เซนนะครับ ความยาวเท่าไหร่ดีความยาวที่ 4.1 เซนนะครับ นี่คือเพชรพญาธรเนื้อ 3K โอ้โห ได้คมชัดครับต่อไปครับเป็นเนื้อทองแดง เนื้อทองแดงที่ผมมีก็จะเป็นเนื้อทองแดงลงยาม่วงและลงยา สีชมพูนะครับ ลงยาม่วงและลงยาชมพูลงยาจีวรนะครับ ด้านโอ้โหด้านหลังเหรียญนี่เป็น masterpiece ด้วยนะ โอ้โหด้านหลังหนึ่งเหรียญเป็น masterpiece ด้วยนะครับนี่หมายเลข78มีต่อโค้ดอะไรไหม ดูเหรียญนี้ต่อโค้ดอะไรเปล่า อ๋อมีต่อโค้ดเนื้อด้วยเหรอ ต่อโค้ดเนื้อด้วยครับนี่ครับ ทอดอทองแดงนะ หมายเลข78อ๋อต่อโค้ดโอ้โห เขาตอกโหดมากอะตอกทุลุซีนเลยอะ โอ้โหโหดจัดประหลัดบอกประหลัดออกประหลัดออกไปเลยโอ้โหเนี่ยเนื้อทองแดงนะครับอันนี้เนื้ออะไรตอกไหม ตอกไหม เห็นไหมครับเห็นไหมหาดิ <laughs> โอ้โหไม่ธรรมดาจริงๆครับรุ่นนี้เพชรพญาธรสุดท้ายครับ เป็นเนื้อทองทิพย์ซาตินหน้ากากอับาก้าซาตินลงยาจีวรครับนี่ เนื้อทองทิพย์ซาตินนะครับ ตอกเลขโค้ดหรือเปล่าลองดูนะครับลองดู ช่วยกันได้ใครเห็นก็คอมเมนต์นะครับขาดเหลืออะไรก็แนะนำใต้คอมเมนต์ได้เลยครับอยากแนะนำเผยแผ่บารมีหลวงพ่อพัฒน์บุญญากาโมแล้วมีพระราคาแบ่งปันที่เอ็มสายบุญแน่นอนนะครับสำหรับรุ่นนี้ใครเช่าหาบูชาก็สามารถเช่าหาบูชาได้กับเหรียญรุ่นเพชรพญาธรหลวงพ่อพัฒน์บุญญากาโมปี 2564 นะครับวันนี้ขอให้ทุกท่านเฮงๆรวยๆคาดแคล้วปลอดภัยมีโชคมีลาภสวัสดีครับ